วันนี้น่าจะพามาชมกับเจ้าขวัญใจวัยรุ่นทรงซอทรงเสียนะคะ คันนี้รถปี 2021 ค่ะพี่คะระยะการใช้งานวิ่งไปเพียงแค่ 18,000 โลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของยางก็คือเปลี่ยนมาให้ใหม่ๆ แล้วก็แม็กแต่งมาให้หล่อๆ แบบนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max 1.9 รุ่น LDA รถปี 2021 นะคะ ค่าตัวเพียงแค่ 598,000 ผ่อนหมื่นพันไม่ต้องดาวได้เลยค่ะ สภาพเป็นไงมาชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากเปิดห้องเครื่องคันนี้ให้ดูเลยนะคะ คันนี้รับประกันเลยค่ะ สวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ทางโชว์รูมพี่ดิลกรถมือสองของเราค่ะ มี warranty หลังการขายให้ทุกคันเลย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ 1 ปี 10,000 กิโลนะคะ ไม่พอแค่นั้นค่ะ เนยยังแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแถม service ให้ 1 ปีเต็มๆ 365 วันด้วยจ้า ดูค่ะด้านหน้าเนาะไม่มีรอยสีโป๊มาค่ะ เครื่องคือกิบกิบเลยนะคะ ไม่มีเยอะไม่มีรั่วซึมค่ะ แผ่นเพจสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยค่ะ มาดูตัวจริงได้ที่ชลบุรีศรีราชานะคะพิกัดโชว์รูมค่ะพี่สามารถ search Google มาได้เลยนะ พี่ดิลกรถมือสองค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ในส่วนของไฟหน้ารุ่น LDA ค่ะ เป็นแบบ LED มี Daylight ตัดหมอกคู่หน้า ไฟเลี้ยวคู่หน้าเนาะ กระจังหน้าก็เป็นแบบเขี้ยวกุด 2 สีให้แบบนี้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กแต่งมาให้หล่อๆเลย สเปคยางอยู่ที่ 265 ค่ะ 60 แล้วก็แม็กขอบ 18 ค่ะ ใส่เป็นยางดันลอปปี 24 ให้เลยจ้า ตัวยกสูง Hi-Lander เนาะมาพร้อมบันไดข้างนะคะพี่ขาเวลาเปิดขึ้นรถก็คือก้าวขึ้นได้แบบง่ายๆ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ค่ะ ใส่กันสาดครบทุกบานเลยนะคะ มือเปิดของเขาตัดด้วยโครเมียมค่ะ คันนี้เป็นกุญแจรีโมทสตาร์ทนะคะ คันนี้รถเจ้าของเดียวผ่อนประมาณหมื่นพัน คุณพี่ฐานเงินเดือน 22,000เป็นเจ้าของเจ้าคันนี้ได้แล้วจ้า ด้านหลังรุ่น LDA มาพร้อมกับกล้องถอยให้นะคะ กันชนท้ายมีให้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ DDI เนาะ แม็กไลเนอร์เดิมโรงงานค่ะ ใช้งานกันได้แบบยาวๆ มาซูมดูแนวสปอร์ตด้านหลังกระบะนิดนึงค่ะ คันนี้ไม่ผ่านการชนมานะคะ หัวน็อตไม่มีขยับสักจุดแนวสปอร์ตยังเรียงสวยๆเลยค่ะ ออปชั่นภายในรุ่น LDA กันต่อเลยค่ะ รุ่น LDA เขาให้เป็นเบาะผ้ามาค่ะ ดีไซน์ของเบาะก็คือโอบกระชับสรีระนะคะ เบาะของเขาไม่มีตำหนิสักนิดไม่แตกไม่ขาดเลยนะคะ ปรับเอนนอนได้ปรับสูงต่ำได้ค่ะ เป็นกุญแจรีโมทสตาร์ทนะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอ touchscreen สัมผัสรองรับให้ทุกความบันเทิงนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ แอร์ปรับมือหมุน เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะคะ คอนโซลกลางตรงนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยเนาะพี่เนาะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยค่ะ รถปี 2021 แต่ภายในค่อนข้างที่จะใหม่มาก มาดูตัวจริงได้เลยนะคะ ระยะการใช้งาน 18,000 โลนิดๆเท่านั้นค่ะ มาลองนั่งแวะมาหาที่ชลบุรีศรีราชาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้คุณผู้หญิงก็เก่งนะ ขับแบบว่าเกียร์ธรรมดาได้ค่ะคุณพี่ เครื่องแรงๆอยู่เลย ก่อนส่งมอบก็จะมีการ service นะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนาะ เช็คผ้าเบรกก่อนส่งมอบนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ค้าขายได้ ข้าราชการได้นะคะ เกษตรกรก็ได้เหมือนกันค่ะ รุ่น LDA ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ เขาให้ USB มา 1 ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ก็มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ เจ้าของเดิมน่าจะนั่งแค่ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ สภาพเบาะในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังคือใหม่เอี่ยมไม่มีตำหนิสักนิดเลยค่ะ ตรงนี้ก็ชึบดึงเพื่อพักแขนได้ วางแก้วน้ำได้สำหรับครอบครัวไหนที่มีลูกเด็ก ๆนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีรูใส่คาร์ซีทมาให้ด้วยค่ะ
กระบะ4ประตูขวัญใจวัยรุ่น Isuzu D-Max 1.9 รุ่น LDA รถปี 2021 598,000 ผ่อนหมื่นพันไม่ต้องดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89%เท่านั้นค่ะ สนใจคันนี้ติดต่อมาหาเนยได้เลยค่ะ